สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับคุณครูศรีสุดาคณะสิริวงศ์นะคะ กับการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์นะคะรอบวันที่ สี่ถึงสิบสี่ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะส่วนวันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นสู่บทใหม่เลยนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อประชากรทวีปเอเชียอ้าวก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับทวีปเอเชียก่อน อ่าทวีปบนโลกของเรานี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดทวีปด้วยกันใช่ไหมมีทวีปอะไรบ้างอ่าสีชมพูเริ่มต้นเป็นทวีปยุโรปนะคะ สี น้ำตาลคือทวีปแอฟริกา สีเขียวเป็นทวีปเอเชีย สีส้มนะคะก็คือทวีปออสเตรเลียโอเชียเนียนะคะ แล้วก็ สีเหลืองทวีปอเมริกาเหนือนะคะ และ สีม่วงก็จะเป็นทวีปอเมริกาใต้นั่นเองนะคะ ซึ่ง เราก็จะมีมหาสมุทร อ่า อยู่ทั้งสิ้นอ่ะแล้วก็ทวีปอีกกันทวีปหนึ่งนะคะ ทวีปแอนตาร์กติกาค่ะขออภัยค่ะ ด้านบนนะคะก็จะมีมหาสมุทรอาร์กติกนะคะ แล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ แล้วก็มีจะมีมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็มีมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะรายล้อมรอบทั่วไป วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงทวีปเอเชียกันนะคะ ประวัติศาสตร์ของทวีปเอเชียเป็นอย่างไร เอเชียนักเรียนอย่างที่นักเรียนเห็นไปใช่ไหมเอเชียใหญ่ไหมคะใหญ่มากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงแบ่งทวีปเอเชียออกเป็นทั้งหมด ห้า ภูมิภาคด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเอเชียตะวันออกนะคะ อันดับที่สองคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และ อันดับที่สามคือเอเชียใต้ อันดับที่สี่คือเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ และอันดับที่ห้าคือเอเชียกลางนั่นเอง นะคะ อ่าทีนี้เรามาทำความรู้จักกับเอเชียตะวันออกกัน เอเชียตะวันออกนะคะ ก็คือดินแดนที่อยู่ทางตะวันออกของทวีปเอเชียนั่นเอง ดินแดนนี้นะคะเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญแล้วก็เก่าแก่แห่งหนึ่งของโลกนะคะก็แล้วก็มีมนุษย์มาตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้ว แล้วก็เป็นดินแดนที่มีความสำคัญมาจนถึง ปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งก็มีประเทศหลากหลายประเทศด้วยกันนะคะ ใน <coughs> เอเชียตะวันออกนะคะ มีประเทศอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ประเทศแรกเลยก็คือประเทศจีนนะคะ อ่า ประเทศจีนนะคะ ประเทศจีน แล้วก็มีประเทศไต้หวัน ไต้หวันนี่เป็นส่วนหนึ่งของจีนนะคะ แล้วก็มองโกเลีย ญี่ปุ่น เกาหลีเหนือ แล้วก็เกาหลีใต้นั่นเองนะคะ อ่า ตรงไหนประเทศจีนเรื่องขออภัยครูเปิดสไลด์ผิดนะคะ อันนี้ก็เป็นประเทศจีนนะคะ เสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นเกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีไต้หวันนะคะ ไต้หวันเนี่ย เอ่อ บาง บางที่ก็ยังไม่ให้การยอมรับให้เป็นประเทศเนาะ ก็ถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของจีนนะคะ นั่นเอง นะคะ อ่าทีนี้เรามาดูเอเชียตะวันออกเป็นอย่างไรนะคะ เอเชียตะวันออกนะคะเป็นภูมิภาคที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียนะคะมีห้าประเทศอย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่นั่นแหละนะคะมีอาณาเขตนะคะตอนเหนือจรดกับสหพันธรัฐรัสเซีย อ่าแล้วก็ทางตะวันออกจรดมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันตกนั้นจรดภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็เอเชียกลางนะคะส่วนทางใต้จรดภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะคะ ลักษณะภูมิประเทศของเอเชียประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนะคะเรียกว่าภาคพื้นทวีปค่ะภาคพื้นทวีปนี้ก็จะมี จีนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้และมองโกเลียนะคะมีลักษณะเป็นประเทศ มีลักษณะเป็นเทือกเขาแล้วก็ที่ราบสูงนะนักเรียนเทือกเขาที่สำคัญสำคัญของเขาก็ได้แก่เทือกเขาหิมาลัย อ่าที่ราบสูงยูนนานนะคะแล้วก็ที่ราบสูงมองโกเลีย นั่นเอง นะคะพื้นที่หลายแห่งในบริเวณที่ราบสูงเป็นเขตทุ่งหญ้ากว้างใหญ่นะคะแล้วก็มีประชากรตั้งถิ่นฐานอยู่ไม่หนาแน่นนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มชนเร่ร่อนเลี้ยงสัตว์เช่นชนเผ่ามองโกนะคะ ส่วนบริเวณที่เป็นราบลุ่มแม่น้ำก็จะมีแม่น้ำที่สำคัญสำคัญก็ได้แก่แม่น้ำหวงเหอ นะคะแล้วก็ <coughs> แม่น้ำ แยงซีหรือฉางเจียงนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเขตที่เป็นแอ่งแผ่นดินก็คือบริเวณที่มีน้ำแม่น้ำไหลลงสู่ทะเลภายในอ่าเช่นแอ่งเสฉวนในจีนมีแม่น้ำฉางเจียงและแม่น้ำสาขาไหลผ่าน บริเวณสภาพอากาศของเขานะก็จะมีอากาศร้อนชื้นมีประชากรตั้งถิ่นฐานอยู่หนาแน่นนะคะบริเวณที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นที่สุดในเขตภาคพื้นทวีปก็คือบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำฉางเจียง เพราะว่ามีดินอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกนั่นเองนะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นบริเวณที่เป็นเกาะนั่นเอง บริเวณที่เป็นหมู่เกาะก็ได้แก่หมู่เกาะญี่ปุ่นนะคะซึ่งในหมู่เกาะญี่ปุ่นก็จะประกอบไปด้วยห้าเกาะใหญ่ๆด้วยกันเช่นเกาะฮอกไกโด ฮอนชูชิโกกุแล้วก็ควีชูนะคะ หมู่เกาะคูริวเกาะแซคารินแล้วก็เกาะไต้หวันนะคะซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง แล้วก็เป็นที่ราบริมฝั่งทะเลแคบๆมีแม่น้ำสายสั้นๆไหลเชี่ยวแล้วก็มีเกาะแก่งมากมาย ประชากรจึงตั้งถิ่นฐานกระจายตัวตามที่ราบชายฝั่งนั่นเองนะคะ ที่ราบเชิงเขาและที่ราบริมน้ำผู้คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงนะคะแล้วก็เขตภูเขาก็ มักจะเกิดแผ่นดินไหวนะแล้วก็มีภูเขาไฟปะทุบ่อยครั้งนั่นเองส่งผลให้เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินนะคะแต่ว่าบริเวณภูเขาไฟนี้ก็จะมีแร่ธาตุนะคะแล้วก็พื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ก็ยังมีประชากรอาศัยอยู่จากสภาพภูมิประเทศที่เป็นหมู่เกาะนะคะ การเดินทางระหว่างหมู่เกาะ ค่อนข้างลำบากนะคะและอันตรายก็เลยทำให้ประชากรเนี่ยตั้งถิ่นฐานอยู่ในดินแดนของตัวเองเอ่อไม่ค่อยมีการย้ายถิ่นฐานเท่าไหร่นั่นเอง ส่วนสภาพภูมิอากาศนะคะของภูมิภาคเอเชียตะวันออกนี้ก็เป็นอากาศแบบเขตอบอุ่นนะคะเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมจึงมีฝนตก นะคะ แล้วก็มีพายุตามชายฝั่งอ่า บริเวณชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนเกาะไต้หวันหมู่เกาะญี่ปุ่นประชากรมักประสบปัญหาวาตภัยนะคะแล้วก็อุทกภัย ส่วนในฤดูหนาวได้อิทธิพลจากลมมรสุมฤดูหนาวพัดเข้าสู่ตอนเหนือของจีนนะคะเกาหลีเหนือญี่ปุ่น บริเวณนี้นะคะก็จะมีอากาศหนาวเย็นมีหิมะตกนะคะส่วนตอนใต้ของจีนก็จะมีอากาศร้อนชื้น นั่นเองด้วยความที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะคะมีพื้นที่กว้างใหญ่แล้วก็มีลักษณะภูมิประเทศที่ หลากหลายนะคะก็เลยทำให้เขามีทรัพยากรธรรมชาตินานาชนิดแตกต่างกันไปแล้วแต่ละพื้นที่ยกตัวอย่างเช่น มีทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ในมองโกเลียทิเบตนะมีทรัพยากรดินที่อุดมสมบูรณ์เพราะเป็นดินตะกอนบริเวณปากแม่น้ำมีทรัพยากรน้ำแล้วก็สัตว์น้ำเช่น เราก็มีแร่ธาตุนะคะยกตัวอย่างเช่นน้ำมันถ่านหินเหล็กแก๊สธรรมชาติต่างๆสรุปแล้วนะคะภูมิภาคเอเชียตะวันออกมีสภาพภูมิประเทศเป็นภูเขาทะเลทรายหมู่เกาะ อ่าก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณนี้ นั่นเอง อ่า ดังนั้นพื้นที่เหล่านี้ก็เสมือนปราการธรรมชาตินะคะที่ป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามารุกรานก็ทำให้คนอาศัยอยู่ได้อย่าง ผาสุกนะคะผู้คนก็ตั้งถิ่นฐาน อ่าแต่ประชากรก็มีการย้ายถิ่นฐานเพื่อหลบลี้หนีภัยธรรมชาติอ่าเช่นภูเขาไฟแผ่นดินไหวน้ำท่วมนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความยากลำบากในการดำเนินชีวิตนะแต่ว่าประชากรก็ยังอาศัยอยู่เพราะว่ามีทรัพยากรแร่ธาตุอยู่เป็นจำนวนมากนั่นเอง นะคะ อ่านะ ทีนี้มาดูพัฒนาการประวัติศาสตร์ของเอเชียตะวันออกนะคะเป็นลักษณะแบบไหนนะพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองนะคะเอเชียตะวันออกเป็นบริเวณที่มีอารยธรรมเก่าแก่ ย้อนไปประมาณ สี่พัน ปีได้นะคะ ผู้คนในพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็ได้สร้างสรรค์แล้วก็สั่งสมความเจริญเพื่อให้สามารถดำรงอยู่ได้ซึ่งในระยะแรกก็จะเป็นการประดิษฐ์คิดค้น ข้าวของเครื่องใช้ยกตัวอย่างเช่นเครื่องปั้นดินเผา อ่าซึ่งในสมัยนั้นก็จะเรียกว่าวัฒนธรรมหลง ซานและวัฒนธรรมหยางเฉานะคะการผลิตเครื่องปั้นดินเผาในวัฒนธรรมโจมองแล้วก็วัฒนธรรมยายอยของญี่ปุ่น อ่ามีการปลูกสร้างบ้านที่มีรูปแบบง่ายๆทำกำแพงดินเหนียวเพื่อกำหนดขอบเขตแล้วก็ป้องกันอันตราย ทีนี้พอหลังจากนั้นคนก็อาศัยอยู่รวมเป็นกลุ่ม มากขึ้นมากขึ้นก็มีการกำหนดกฎเกณฑ์แล้วก็รูปแบบการปกครองก็ภาษาขึ้นมาเพื่อใช้ในการสื่อสารในสังคมของตนเองนะอ่าอย่างตอนแรกจีนเนี่ยก็จะมีการเลือกผู้ปกครองตามความสามารถ แล้วก็ต่อมาก็เกิดมีราชวงศ์ต่างๆปกครองกลายเป็นระบอบจักรพรรดิ มีเสนาบดีเป็นผู้ช่วยในการบริหารประเทศแล้วก็ทำให้เกิดการควบคุมดูแลบ้านเมืองให้เป็นไปอย่างมีระเบียบแล้วก็กฎเกณฑ์มากขึ้นนั่นเอง อ่า หลังจากนั้นนะคะจีนก็ได้มีการเปลี่ยนการปกครองเป็นระบอบสาธารณรัฐแต่ด้วยความว่าเกิดปัญหา ความอ่อนแอนะคะมีการสู้รบกันระหว่างพรรคก๊กมินตั๋งแล้วก็พรรคคอมมิวนิสต์ นะคะ สุดท้ายนะคะในปีคริสต์ศักราช อ่าหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า พรรคคอมมิวนิสต์ก็มีชัยชนะก็เลยทำให้จีนเนี่ยเปลี่ยนการปกครองเป็นระบบคอมมิวนิสต์นั่นเอง อ่าส่วนญี่ปุ่นนั้นนะคะก็มีการปกครองเป็นแบบเผ่าหรืออุจิ แล้วก็มีหัวหน้าคอยควบคุมดูแลประชากรในเผ่านะ ในสมัยนั้นเนี่ยญี่ปุ่นแบ่งเป็นหลายเผ่ามากเลยนะคะแต่ก็ อ่าเขาก็มีความเชื่อว่าเขาเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษเดียวกันก็คือเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ อ่าเขาก็พูดฉายาว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นดวงดินดินแดนแห่งอาทิตย์อุทัยเนาะ อ่า <coughs> แล้วก็มีผู้สืบสืบเชื้อสายโดยตรงมาจาก เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ก็คือองค์จักรพรรดินะคะชาวญี่ปุ่นเนี่ยจึงให้ความเคารพนับถือจักรพรรดิดุจดั่งเทพเจ้า แต่ระบบจักรพรรดิของญี่ปุ่นแตกต่างจากของจีนนะคะโดยจักรพรรดิของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีอำนาจแต่เพียงในนามเพราะมีเจ้าหรือขุนนางเป็นผู้ ดูแลระบอบศักดินาอ่าแล้วก็เป็นมีการกระจายอำนาจเข้าสู่ส่วนกลาง อ่าซึ่งระบบนี้นะคะต่อมาก็เรียกว่าเป็นระบบโชกุนนั่นเอง อ่าโชกุนเนี่ยเป็นผู้นำทางการทหารนะคะแล้วก็เป็นผู้นำรัฐบาล มีศูนย์อำนาจอยู่ที่เมืองโตเกียวนะคะส่วนจักรพรรดิเป็นประมุขทางพิธีการ อ่าจักรพรรดิเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์เทพเจ้า องค์นี้มีชื่อว่า อามาเตราสุนะคะเป็นเทพเจ้าสูงสุดของชาวญี่ปุ่น อ่า ซึ่งมีความเชื่อว่าเอ่อสืบเชื้อทอดเชื้อเชื้อเชื้อสายมาจาก ดวงอาทิตย์นะคะดังนั้นก็เลยทำให้เกิดความเชื่อว่าจะไม่มีการล้มล้างราชวงศ์เพราะเชื่อว่าเกิดมาจากเทพเจ้าอะไรต่างๆเหล่านี้เนาะอ่าเรามาต่อกันในเรื่องของโชกุน นะคะ อ่าโชกุนอย่างที่บอกไปเป็นผู้นำทางการทหารแล้วก็เป็นผู้นำรัฐบาลเนาะแล้วก็มีจักรพรรดิเป็นประมุขเป็นประมุขทางพิธีการ ซึ่งจักรพรรดิเนี่ยก็จะประทับอยู่ที่เมืองเกียวโต จนถึงปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด นะคะระบบโชกุนก็สิ้นสุดลงแล้วก็มีการฟื้นฟูอำนาจของจักรพรรดิขึ้นมาใหม่ในสมัยเมจิ อ่าซึ่งสมัยเมจินี้นะนักเรียนก็จะอยู่ในช่วงปีหนึ่ง ปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปดถึงปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เป็นสมัยแห่งการปฏิรูปประเทศให้ทันสมัยตามแบบตะวันตก มีการวางรากฐานความเจริญของญี่ปุ่น นะฮะซึ่งสมัยเมจินี้ตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้าของไทยเรานะ แล้วก็มีในช่วงนั้นก็มีการปฏิรูปประเทศให้ทันสมัยอะเนาะ ญี่ปุ่นก็มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญเป็นชาติแรกในเอเชียในปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้าแล้วก็ได้พัฒนาจนกลายเป็นชาติมหาอำนาจ <coughs> ในเอเชีย <coughs> นะคะแล้วก็ใช้ลัทธิทางการทหารนิยมขยายอำนาจเข้ายึดครองประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็สุดท้ายก็ได้พ่ายแพ้ สงครามโลกนะคะญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่สองก็ทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยมายึดครอง ญี่ปุ่นอยู่ทั้งหมดเจ็ดปีอ่าแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ห้ามญี่ปุ่นมีกองทัพของตัวเอง แล้วก็มีการปลูกฝังการปกครองระบอบประชาธิปไตยให้แก่ญี่ปุ่น นั่นเองนะ อ่า อ่าอันนี้นะคะก็เป็นการเสริมสาระเนาะโชกุนแปลว่าอะไรแปลว่าจอมทัพของจักรพรรดิซึ่งโชกุนเนี่ยก็จะมีอำนาจมาก มีอำนาจทางด้านการทหารการยุติธรรมการเก็บภาษีอากรนะคะมีการปกครองระบบฟิวดัลตามยุโรป ตระกูลต่างก็มีการครอบครองแคว้นมีนักรบเรียกว่าซามูไรซามูไรเป็นผู้รับใช้นะเป็นกำลังสำคัญแล้วก็มีความจงรักภักดี ต่อไดเมียวมาก นั่นเอง นะคะ ซึ่งโชกุนก็ จะมีโชกุนคนแรกนะคะก็คือมินาโมโตะโยริโตโมะนะคะต่อมาก็ผู้มีอำนาจต่อมาก็ โชกุนอาชิกางะนะคะแล้วก็ โชกุนตระกูลสุดท้ายก็คือโทกุงาวะนะคะอ่า แล้วก็จะมีซามูไรกับนินจาแหละทำหน้าที่นะคะในการเป็นผู้รับใช้โชกุนนั่นเอง นะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของระบบโชกุนนะคะ อ่าส่วนเกาหลีนะคะ ก็มีการเริ่มอาณาจักรบริเวณเกาหลีเหนือในปัจจุบันนะคะซึ่งเกาหลีมีราชวงศ์ของตนเอง แต่ก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของจีน ก็ทำให้รับอิทธิพลของจีนเกือบทุกด้านเลยนะคะในปลายคริสตศตวรรษที่สิบเก้าญี่ปุ่นก็กลายเป็นชาติมหาอำนาจใช่ไหม เราก็ได้ขยายอิทธิพลเข้าไปยังเกาหลีแล้วก็ยึดครองเกาหลีเป็นเมืองขึ้นในปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสิบถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าก็ทำให้เกาหลีอยู่ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่นจนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ในปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าเกาหลีก็ได้รับเอกราชแล้วก็เกิดปัญหาทางการเมืองระหว่างคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตย แล้วสุดท้ายก็ทำให้เกาหลีเนี่ยแบ่งออกเป็นประเทศเกาหลีเหนือ ที่ปกครองแบบคอมมิวนิสต์แล้วก็เกาหลีใต้ปกครองระบอบประชาธิปไตย ซึ่งความขัดแย้งทางการเมืองก็ทำให้เกิดสงครามระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ อ่านะคะในปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันก็ยังมีปัญหาการสะสมอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนืออยู่นั่นเอง นะคะอันนี้ก็เป็นภาพเกาหลีเหนือ นะคะ อ่าทีนี้เรามาพูดถึง ในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ เศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ช่วงก่อนคริสตศตวรรษที่สิบเก้านะคะมีพื้นฐานเป็นลักษณะของเกษตรกรรม มีการทำการค้าระหว่างรัฐแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจ เกิดขึ้นนะคะเมื่อมีการติดต่อค้าขาย อ่าซึ่งในในคริสตศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ย ก็มีการติดต่อค้าขายกับชาวจีนเนาะ อ่า ทีนี้ชาวจีนเนี่ยสิ่งที่เขาค้าขายตอนแรกก็คือใบชา อ่า ทีนี้ จีนซื้อของจากชาติตะวันตกน้อยนะคะทำให้ชาติตะวันตกเนี่ยขาดทุน ชาติตะวันตกทำไงเขาก็เลยเอาฝิ่นนะคะเข้ามาขายให้กับชาวจีน อ่ามันก็เกิดเกิดเป็นสงครามขึ้นมานะคะระหว่างอังกฤษกับจีนกลายเป็นสงครามฝิ่นในปีคริสตศักราชหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้าถึงหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง สุดท้ายจีนเป็นฝ่ายแพ้นะคะแล้วก็ทำให้ตะวันตกเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในจีน การเข้ามาของชาติตะวันตกเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้เศรษฐกิจของจีนนะคะเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรม มีการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมหนักเช่นต่อเรือเหล็กกล้าอุตสาหกรรมเบาเช่นผ้าฝ้ายอะไรต่างๆ แต่ก่อนเป็นเกษตรกรรม แบบยังชีพนะคะต่อมาก็พัฒนา นะคะ พัฒนามีการปฏิรูปที่ดินเป็นนโยบายหลักของพรรคการเมือง นะคะก็ เอ่อเกิดการปฏิวัติขึ้นมานะคะก็มีพรรคก๊กมินตั๋ง แล้วก็พรรคคอมมิวนิสต์นะคะก็มีการชักจูงชาวนาให้เข้ามาร่วมกับตนเพราะตอนนั้นเนี่ยพอหลังจากเปลี่ยนแปลง เศรษฐกิจไปเป็น แบบอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ทำให้ชาวจีนยากจนลงเนาะ อ่า พอยากจนลงเนี่ยคนเรามันก็อยากจะอยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะในยุคนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดพรรคการเมืองเกิดขึ้นตอนแรกจีนเป็นสาธารณะก่อนนะ ทีนี้ด้วยความว่ามันอดอยากมากเนาะก็เลยมีการแข่งขันกันระหว่างพรรคก๊กมินตั๋งกับพรรคคอมมิวนิสต์ สุดท้ายพรรคคอมมิวนิสต์ก็สามารถชักจูงประชาชน เข้าร่วมกับตัวเองจน เป็นฝ่ายชนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศนะคะ อ่าทีนี้พอจีนเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ในปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าก็ได้ดำเนินการปฏิรูปที่ดิน แล้วก็เร่งผลิตภาคเกษตรกรรมอุตสาหกรรม แต่ก็ยังมีปัญหาภัยธรรมชาติปัญหาการผิดพลาด ก็ทำให้ผลผลิตเกษตรกรรมลดลง สุดท้ายนะคะก็มีวีรบุรุษขึ้นมานะคะคือนายเติ้งเสี่ยวผิงนะคะเป็นผู้นำจีน ได้นำนโยบายแบบใหม่เข้ามาใช้ในจีนก็คือนโยบายสี่ทันสมัย มีการพัฒนาด้านการเกษตรอุตสาหกรรมการทหารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีการเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติ มีการปรับปรุงประเทศเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม อ่า ทำให้เศรษฐกิจของจีนเติบโตเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะโดยเฉพาะในกลางศตวรรษทศทศวรรษที่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เมืองใหญ่หลายแห่งของจีนนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นเปจิงเซี่ยงไฮ้เทียนจินเซินเจิ้น กลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจนะคะ แล้วสุดท้ายจีนก็กลายเป็นประเทศที่มีความเข้มแข็ง ในด้านเศรษฐกิจนะคะแล้วก็มีการใช้ระบบเศรษฐกิจแบบตลาดนั่นเอง อ่า ส่วนญี่ปุ่นนั้น ในปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่มีการพัฒนาเศรษฐกิจจนประสบความสำเร็จ อ่ามีการลงทุนในกิจการต่างๆทั้งด้านสาธารณูปโภคอุตสาหกรรม อ่า ด้วยความว่าญี่ปุ่นเคยแพ้สงครามโลกครั้งที่สองเนาะทีนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็เลยอยากจะสร้างญี่ปุ่น ให้เข้มแข็งทางการเมืองเศรษฐกิจเพื่อป้องกันการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ สหรัฐก็เลยช่วยพัฒนาเศรษฐกิจญี่ปุ่นด้วยการสนับสนุนทางการเงินเครื่องจักร ทำให้ญี่ปุ่นฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะคะทีนี้ญี่ปุ่นไม่มีกองทัพเนาะก็เลยไม่ต้องเอาเงินไปสนับสนุนกองทัพมาก นะคะ ญี่ปุ่นก็เลยนำเงินที่ใช้งบประมาณในการจะไปสนับสนุนด้านการทหารเนี่ยมาผลิตเครื่องไฟฟ้ารถยนต์รถจักรยานยนต์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ส่งขายทั่วโลก แล้วก็มีการได้รับการสนับสนุนภาคเกษตรกรรมทำให้สินค้าเกษตรมีราคาสูงแต่ญี่ปุ่นก็ เอ่อยังเจริญรุ่งเรืองได้อ่ะ อ่า นะคะแต่บางครั้งก็ยังมีการประสบปัญหาด้านเอ่อเศรษฐกิจบ้าง อ่าเช่นปัญหาชุมชนแออัดปัญหามลพิษที่เกิดจากโรงงานก็ทำให้เกิดโรคขึ้นมาเรียกว่าโรคมินามิตะ นะคะ แต่ว่าญี่ปุ่นก็ พัฒนาตัวเองนะคะจนกลายเป็นแบบ ประเทศชั้นนำน่ะของโลกอ่า อ่าสำหรับเกาหลีของเราเป็นยังไง เกาหลีมีพัฒนาการทางเศรษฐกิจแตกต่างนะคะเกาหลีใต้เป็นประเทศที่ปกครองระบอบประชาธิปไตยเนาะ แต่เขาก็ได้ดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจตามแนวทางเศรษฐกิจทุนนิยมในช่วงสงครามเย็น แล้วเกาหลีใต้ก็มีการเจริญเติบโตมากขึ้นแล้วก็มีความก้าวหน้าในการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมเช่นรถยนต์เครื่องไฟฟ้า ส่วนเกาหลีเหนือเกาหลีเหนือนะคะปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ก็จะเน้นบริหารด้านการเมืองการปกครอง พัฒนาทางเศรษฐกิจก็ไม่เจริญเท่าทันกับเกาหลีใต้มากนั่นเอง นะเห็นไหมเกาหลีใต้ก็เจริญรุ่งเรืองมา อ่าสำหรับด้านสังคม นะคะ สังคมของประเทศเอเชียตะวันออกนั้นเอ่อ ก่อนคริสตศตวรรษที่สิบ เจ็ดนะคะเป็นสังคมแบบจารีตที่ปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ คนในสังคมก็จะแบ่งออกเป็นชนชั้นก็จะมีชนชั้นปกครอง อ่ามีนักรบมีชาวนามีช่างฝีมือมีพ่อค้านะคะมีลัทธิความเชื่อมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคม ซึ่งลัทธิที่เขาเชื่อนั่นก็คือลัทธิขงจื้อนะ มีหลักคำสอนเรื่องความกตัญญูกตเวทีการกราบไหว้บูชาบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เน้นคุณธรรมจริยธรรมการศึกษาหาความรู้ส่วนญี่ปุ่นนี้จะมีความเชื่อในลัทธิบูชิโดนะคะเรื่องความกล้าหาญการจงรักภักดีต่อผู้นำสังคมในเอเชียตะวันออกนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงในคริสตศตวรรษที่สิบเก้าเพราะได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมตะวันตกเนาะ ในยุคจักรวรรดินิยมนะคะ อ่าอย่างญี่ปุ่นในสมัยเมจิเนี่ยชนชั้นปกครอง ตั้งแต่จักรพรรดิเชื้อพระวงศ์ขุนนางก็รับเอาวิถีชีวิตแบบตะวันตก ส่วนจีนชนชั้นปกครองส่วนใหญ่ก็มีความคิดอนุรักษ์นิยมมากกว่า แต่คนรุ่นใหม่ก็มีการศึกษาแบบตะวันตกก็นำ จึงเป็นผู้นำในในการรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา อ่ายกตัวอย่างเช่นแนวคิดประชาธิปไตย อ่า แล้วญี่ปุ่นก็มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญในปีคริสตศักราชหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า แล้วจีนก็เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบสาธารณรัฐแล้วก็ต่อมาก็เปลี่ยนการปกครองเป็นแบบคอมมิวนิสต์ นั่นเอง อ่าแล้วก็มีอีกชนชั้นหนึ่งนะคะเรียกว่าสามัญชนสามัญชนนี่ก็จะเป็นพื้นเพที่มาจากชาวนาช่างฝีมือพ่อค้า แต่สามัญชนต่างๆเหล่านี้นะคะก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในสังคมมากขึ้น นั่นเอง อ่า ในปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าสังคมในเอเชียตะวันออกได้รับผลกระทบจากโลก ในยุคสงครามเย็น จีนและเกาหลีเหนือปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ ก็ได้มีการควบคุมประชาชนอย่างเข้มงวดนะคะในด้านการเมืองการแสดงความคิดเห็น แล้วก็มีการกำหนดแนวทางวิถีชีวิตของประชาชน แต่ญี่ปุ่นเนี่ยได้รับการวางรากฐานประชาธิปไตยและเศรษฐกิจจากอเมริกาเนาะ ก็เลยทำให้มีสิทธิมีสตรีเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมบุรุษโดยเฉพาะสิทธิในการเลือกตั้ง สังคมเมืองในญี่ปุ่นก็เกิดการขยายตัวประชาชนอพยพเข้ามาทำงานแล้วก็อาศัยในเมืองใหญ่ ส่วนจีนนะคะ เริ่มแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ประชากรก็มีเพิ่มมากขึ้น รัฐบาลก็ใช้นโยบายให้กับประชาชนมีลูกแค่คนเดียว เพื่อควบคุมอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากร ยกเว้นชนกลุ่มน้อย ในดินแดนที่มีผู้คนน้อยก็รัฐบาลก็ยอมให้มีลูกสองคนได้ อ่าแต่หลังๆมาก็มีการผ่อนกฎเกณฑ์ให้ให้ผู้ที่สูญเสียลูกจากภัยธรรมชาติรุนแรง ให้มีลูกคนใหม่ได้อะไรต่างๆ ปัจจุบันนะคะสังคมภูมิภาคเอเชียตะวันออกก็มีพัฒนาการเป็นสังคมเมือง มีเศรษฐกิจที่มีความเจริญก้าวหน้า ประชาชนมีการศึกษาสูงขึ้น แล้วก็ประชาชนก็ต้องเผชิญกับปัญหาชุมชนแออัดมลภาวะ แล้วก็โรคภัยที่เกิดจากแหล่งอุตสาหกรรม อันนี้ก็เป็นพัฒนาการของภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะคะ ซึ่งคุณครูก็ต้องมาพูดคุยกับนักเรียนไว้ที่ตรงนี้ก่อน แล้วคาบหน้าเราจะมาพูดกันถึงภูมิภาคเอเชียใต้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนตอบคำถามของครูมีทั้งหมดสองข้อด้วยกันนะคำถามมีดังต่อไปนี้ การเข้ามาติดต่อค้าขายของชาติตะวันตกโดยเฉพาะอังกฤษในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ได้ส่งผลต่อพัฒนาการด้านเศรษฐกิจของจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีอย่างไร การเข้ามาติดต่อค้าขายของชาติตะวันตกโดยเฉพาะอังกฤษในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ได้ส่งผลต่อพัฒนาการด้านเศรษฐกิจของจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีอย่างไร ข้อสองนะคะ ในช่วงสงครามเย็นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน เศรษฐกิจของจีน ญี่ปุ่น เกาหลีมีลักษณะอย่างไร ในช่วงสงครามเย็นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน เศรษฐกิจของจีน ญี่ปุ่น เกาหลีมีลักษณะเป็นอย่างไร ขอให้ตอบคำถามของครูท้ายคลิปด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเรียนค่ะ วันนี้เราพบกันเท่านี้ สวัสดีค่ะ